หลังจากที่เราชวนเพื่อนไปเชียงใหม่ เราก็ไม่ได้บอกเพื่อนหรอกว่าโปรแกรมของเราอ่ะจะไปที่ไหน เพราะว่าเราอ่ะอยากเซอร์ไพรส์จนทุกคนโอนเงินมาครบแล้ว ก็ได้เวลาเฉลยแล้วแหละ ว่าที่ที่เราจะไปก็คือห้วยกุบกับและแม่กำปองนั่นเองทริปสามวันสองคืนเชียงใหม่ของเรารอบนี้ ความสบายเดียวที่ฉันจะให้พวกเธอก็คือการขึ้นเครื่องบินจ้า
เจอคนรู้จักค่ะ
สาว ที เค เอ็ม ก็จะสวยทุกที่นะคะ
มาถึงเชียงใหม่ก็ต้องใช้บริการรถแดงนำเที่ยวปะทุกคน รอบนี้เราเดียวรถแดงนำเที่ยวไว้สามวันสองคืนเลยไม่ว่าเราจะไปไหนพี่รถแดงก็พาเราไปเลย แล้วก็พี่คนขับรถของเรารอบนี้ชื่อพี่กรณ์ก็คือคุณสามีฉันไปหามาในกลุ่มรถแดงนำเที่ยวเนาะอัธยาศัยดีมากดูแลเราดีมากสามวันสองคืนนี้นะคะทุกคนแทบจะฝาก ทุกอย่างไว้ที่พี่เขาแล้วเอาตัวไปเที่ยวได้อย่างเดียวจบโอเคทุกคนขึ้นรถ
ติดแกรมค่ะ
ติดแกรมไงครับ
ติดแกรมไงคุณพ่อ
นี่ไงได้สบาย
ชอบความหรูหราค่ะ
ได้เลยครับพี่เหลือเหลือ
พีทมีข้างบนอยู่
เหลือเหลือ
ไม่บนหลังคานั่งไปในนี่เลยลงตีหน้าเลย
ใช่
แล้วเราก็ออกมาในตัวเมืองเพื่อจะไปหาอะไรกิน
ครับผม น้องอังพาเที่ยววันนี้มาดูกันว่า น้องอังจะพาเราไปกินอะไรฮะ
ร้านแรกที่มาก็คือต้องมากินปาท่องโก๋ไดโนเสาร์
อ๋ออันนี้เขามีสองร้านก็คือร้านนี้กับร้านข้างในอีกห้าสิบเมตร
ของอำเภอเมืองเชียงใหม่เขามีสองสาขานะทุกคนมีสาขานี้น่าจะเป็นสาขาที่สองแล้วก็เดินเข้าไปข้างในอีกประมาณห้าสิบเมตรก็จะเจอสาขาแรกซึ่งเราก็เห็นว่าเออคิวมันดูยาวๆเดี๋ยวเราเดินไปสาขาแรกกันดีกว่าว่าเป็นยังไง
ผู้ร่วมทริปของเราอีกแล้วค่ะ
และเราก็มาเจอผู้ร่วมทริปของเรา
ผู้ร่วมทริปของเราอีกหนึ่งท่าน
ค่ะ
มันหนัก ลองหลังครับพี่บิว ผู้ร่วมทริปค่ะ
สวัสดีครับ
ทริปนี้เรามีทั้งหมดสิบสามคนกับน้องแมวอีกสองตัวทุกคน สุดท้ายฉันก็เดินกลับมากินสาขาแรกทุกคนฉันจะบอกว่าปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้อร่อยไปกินอร่อยแต่ว่าเผื่อเวลาด้วยเพราะว่ามันจะใช้ระยะเวลานานนิดหนึ่งนะทุกคนแต่อร่อยถ่ายรูปมีรูปแน่นอนกับปาท่องโก๋ไดโนเสาร์เห็นปะลอยตุ๊บป่องอยู่ในน้ำมันนะทุกคนก็ดูม่วนจอยกับการถ่ายรูปไดโนเสาร์ปาท่องโก๋นะทุกคนเอาแหละที่โปรแกรมของเราวันแรกวันนี้นะเราจะไปดอยสุเทพแล้วก็ต่อกันที่ห้วยกุบกับนะทุกคนโอเคไปอ่ะแต่ไหนๆก็เข้าตัวเมืองแล้วว่าเดี๋ยวไปถ่ายรูปที่ประตูท่าแพ นี่ไงพี่กรณ์พี่ไกด์นำเที่ยวแล้วก็พี่คนขับรถของเราก็จะคอยถ่ายรูปสวยๆให้พวกเราด้วย แล้วเราก็เดินทางกันต่อนะ ไปวัดพระธาตุดอยสุเทพทุกคนนี่คือทางขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพนะสำหรับใครเมารถนะคะ ก็คืออาจจะวิงเวียนศีรษะเล็กน้อย อยู่ที่ทางขึ้นเอ่อ
ซ้อมก่อนซ้อมขึ้นเดิน
ทางขึ้นอะไรนะ ทางขึ้นอะไรนะ
ทางขึ้นไปดอยสุเทพ
เออทางขึ้นไปดอยสุเทพ
ต้องซ้อมขึ้นบันไดตรงนี้ก่อน
เราต้องไปเพราะว่าเพื่อนไปเราก็ต้องไปกับเพื่อน ทั้งที่เราก็ ลองเดินลองเดินก่อนเฮ้ยเฮ้ย
ใครทำน้องอ่ะ
ให้ทำน้อง
คิ้วสวยเชีย
แกล้งน้องอ่ะ โอเคแล้วเราก็ซื้อตั๋วขึ้นเนาะทุกคนแล้วเราก็ขึ้นด้วยกระเช้า เพราะว่าเราไม่เดินแน่นอน เพราะว่าเราเมื่อย
แล้วเมื่อกี้อัดกันมาแน่นมาก เขาก็พยายามพยายามยัดเข้ามาอีก
เราก็ถึงกันแล้วนะทุกคนด้านบนวัดพระธาตุดอยสุเทพ นักท่องเที่ยวต่างชาติคือเยอะมาก หนูไม่เข้าไปนะหนูอยู่ตรงนี้ ไม่หนูรองเท้าหนูมันใส่ยาก ไม่เอา มันใส่ยากหนูไม่ไป วันนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญอาจจะเป็นเรื่องของ เขาเรียกเราให้มาหาหรือเปล่า
เออเขาเผาถ่าน เขาเผาถ่านกันครับทุกคน
อันนี้คือแวะถ่ายรูปกับหมอกบนรถแดงทุกคน ก่อนที่จะไป unseen ของเราในทริปนี้ก็คือห้วยกุ๊บกับนั่นเอง
เสียงนะคอ
เป็นยังไงบ้างคะ
ทุกๆสิบวินาที
ว่า
อยู่ อยู่กรุงเทพนั่งกินเหล้าดีๆก็ดีอยู่แล้วชวนมาลำบากทำไมเนี่ย
เอาสักทีครับมือ ขึ้นมา
ไปค่ะ วันนี้มัน
หมดแมนบอ
อ่ามานี่เราเองต้องหาที่ก่อน
อันนี้อนุบาลอนุบาล basic
อนุบาล ไม้อุ้ยอุ้ย
หน้ากล้องเป็นบนทางนู่น
คนหน้าบอกไม้บอก
โอ้ยแสดงว่า อย่าบอกนะว่าขวานี้เปล่าขวาต้อง
ยังยังนู่น
หน้านู่นเหรอ
ยังไงเนาะ
นั่นล่ะค่ะทุกคนและนี่คือความสนุกที่กำลังจะเกิดขึ้น
มันเวียงอ่ะ
หนูหนูขอโทษที่หนูเสียงดังนะคะแต่ว่า
บอกเลย Apple Watch แบบ
โอ้โห
แรงมากตอนนี้
โอ้โห แล้วแบบนี้สามสิบนาทีเลยไหมพี่ โอ้โห
แล้วสายตามองมองลงไปข้างล่างอ่ะ
ไม่มองครับผมไม่มองครับ โอ๊ยกูเหนื่อยว่ะกูอยากปิดกล้องแล้วเกาะรถเนี่ยตอนเนี้ย
จัดว่าเป็นเออคือบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องถามตัวเองว่าว่าเออเรามาเนี่ยเรามาเที่ยวเนี่ยเนาะมันก็มันก็ก็ไปเที่ยวแบบอื่นได้นะก็ถึงแล้ว
เขย่าเหรอ
ไม่ไม่สายฉันบอกไม่เท่าไหร่สาย
โอ้ย
ขับเคลื่อนสี่ล้อสามพันสองพันแปดโอ้โห
มันล้อมาก โอ้ย
อ่าพูดค่ะอ่าโอ้
โอ้ย
โอ้ my god แขนฉัน
โอ้โห โอ้ my god
โอ้ no
ต้องปวดแน่เลย โอ้
จับไว้แน่น
โอ้ โอ้ โอ้ยอ้าย
พี่โคตรเก่งเลย
ๆพี่สุดยอดเลย
พี่ทำได้ไง
โอ้ยเยี่ยวจะแตกดีนะเมื่อกี้เยี่ยวมาแล้ว
พี่กูบอกเลยถ้าเป็นกูนะกูไม่เลี้ยวจากขวาแรกแล้ว
โอ้ย
ของจริงนี่เลยของจริงนี่ไง
กล้องทำงานปะเนี่ย
กล้องทำงานอยู่แต่มันล็อกหน้าจอ
โอ้โห
โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย
มันมาอีกแล้วอ่ะ
โอ้ยยังไม่หมดอีก
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยนี้โอเคกว่าโอเคกว่าเมื่อกี้เยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
มันเอียงข้างมันตกใจอ่ะ
โอ้ย
เจ๊เขาน่าจะดูสงครามส่งด่วนมาแน่เลยอ่ะ
พี่เขาไม่มีช่วงเวลาให้พักหายใจเลยเหรอ
เออดีมากดีมาก
โอ้ขอทางแบบนี้ตลอดแล้วล่ะไม่ไหวแล้ว เจ็บแขนไปหมดแล้ว
ไม้นะ
เจ็บแขนไปหมดแล้ว
พี่เขาบอกว่า
เป็นการขึ้นเขาที่เหนื่อยมากเหนื่อยกรี๊ดอ่ะ
อืม
พี่เล่นกับหัวใจหนูเกิน
ดี พี ไอ เกินขนาดหรือเปล่า
Apple Watch ร้องชิบหายเลยส่งสัญญาณสุด
โอ้ยคนก็มาเที่ยวเยอะนะทำไมแบบว่า
เออใช่ใช่คนมาเยอะเกินไปไงคนมาเยอะเกินไป
โอ้ย
ไปเลยไปเลย
โอ้ย โอ้ย นี่กี่นาทีแล้วอะ
ฮะ
อืม
ฉันมาทำอะไรที่นี่
อะไรอะไรโยโย
พี่คะหนูขอหายใจก่อนค่ะ เมื่อไหร่กูจะเห็นบ้านวะ
เชื่อไหมใช่ไหมเป็นการเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าเฮ้ยเอ้ยที่พักทำไมอยู่ไกลขนาดนี้
ขอหายใจก่อน
ไปค่ะไปเลย ไอ้พวกนี้ตัวช้ำหมดแน่เลย
โอ้ย
คุณผู้ชมคุณผู้ชมคะ
โอ้ยโอ้ยตอนนี้เชื่อไหมแขนกับขาหนูช้ำมากเลย
นี่เราสวนกันยังไง
พี่ให้เขาลงมาก่อน
ไม้นะ ไม้นะ
ไม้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 
โอ้ โอ้กล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วตอนนี้
ระวังกิ่งไม้นะระวังกิ่งไม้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 
อีตอนทางตรงไม่เท่าไหร่นะอีตอนมันเอียงอ่ะมันน่ากลัวมากเลยอ่ะ
เออ
เอออุ้ย
โอ้ย
มา
พี่ไม่ต้องล้อเล่นกับใจหนูขนาดนี้
จังหวะมันไปไม่เท่าไหร่จังหวะเราไปอ่ะมันไม่ค่อยดีเลยนะคะคุณพี่ ใจมันใจมันไม่ดีนะคุณพี่สะบัดตูดแล้วก็ตลอดเลยค่ะ พี่เรายังไม่มีผัวเป็นคนเชียงใหม่เลยไม่มีผัว
โอ้เหนื่อย โอ้
ไหม
ไม่ไหวแล้วแขนขาตอนเนี้ยถ้าเปิดมาคือเขียวม่วงเลยอะ โอ้ย
พักก่อนพักก่อน
ไม่ได้เขาบอก
ไม่ไหวแล้ว
พี่โตจับดีๆนะ
อุ้ยขนาดไม่ตกวันนี้ยังขนาดนี้เลยเนาะ พี่ บอกว่า
ไป
มากันนักใช่ไหม
ทิ้งทิ้งมาข้างหลังนะอย่าทิ้งข้างนะ คว้าไม่ทันนะ ข้างหลังยังจับได้นะ
โอ้ย
ไอ้ทางอย่างเงี้ย
ไปถึงยังอะพี่เปิดกระจกมาบอกหน่อย
ไปเลยโอ้ my god
ยึดจับความกลัว
ตั้งแต่หนูเกิดมานะหนูก็ไม่เคยไปไหนทำไมน่ากลัวขนาดนี้มาก่อน
ไอ้เหี้ยเกิดมาสามสิบห้าปีโอ้โห ของจริงอันเนี้ยของจริงพี่โต ตุ้มเลยอันดับแรกตุ้มก่อนเลยตุ้ม อะไร
เอา
ฟังไหวไหม
ไป
โอ้ยนี่เขาขึ้นมาเองเลยเหรอ
โคตรเจ๋งอะพี่โต
ไปรุ่นอะไรน่ะฟอดฟอดฟอด
ฟอดพี่โต
ฟอด
ซูบารุ
อ่ะ เอา
ซูบารุสุดยอดไปเลย
สุดยอดไปเลย
ไอ้เหี้ยกลับไปซูบารุเลย
ไม่อยากให้ถึงพรุ่งนี้เช้าเลย
เขาแบบเขาเรียกอะไร
อยากให้คืนนี้นาน
เออใช่ไหมเขาชำนาญอ่ะเขาชำนาญเขาก็เลยแบบชิลอ่ะ
เจ้าของที่พักหรือเปล่าคะ
ๆเขาคือเจ้าของที่พัก
ตอนที่ซื้อมาสี่เม็ดน่าจะได้กินคนเดียวนะ น่าจะไม่ได้แบ่งใคร
โอ้ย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  โอ้ย
โอ้ย
ดีแล้วที่เขาลงมุมนี้เขาลงมุมนู้นไม่น่าค่อยดีเท่าไหร่
เมื่อไหร่เราจะเห็นบ้านวะ
นั่นแหละ
พี่ขอพักก่อนได้ปะ
ทนกันไม่ไหวเหนื่อยจัดขอพักครึ่งทางก่อน นี่เพิ่งผ่านมาครึ่งทางหัวใจจะวาย นั่นแหละทุกคนแต่ขึ้นมาแล้วก็คือเจอวิวแบบนี้แล้วฝนตกพอดีตอนเราขึ้นมาถึง ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าตอนที่เราขึ้นมาแล้วฝนมันตกมาด้วยอ่ะ หัวใจฉันจะเป็นขนาดไหนอะรอเล่นกับใจเกิน
พยายามเหยียบอันที่มันเป็นไม้
ดูซี่ทำมาอย่างเต็มกำลังแล้ว
ตรงนั้นอ่อนมากเลยนะ
กูยังไม่ไหวแล้ว
ดูอันนี้มันเป็นไม้คานขวางอ่ะ
ใช่คานขวางอ่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันคะ
เรากำลังจะเดินไป บันไปไหนอะ เรากำลังจะเดินไปร้านค้ากัน เชื่อปะ แขนข้างซ้ายพี่อะไม่มีแรงเลยปานตอนเนี้ย
ต้นขาหนูเอ้ยเนี่ยต้นแขนหนูอะไม่มีเลย
แขนแบบยกไม่ขึ้นอะ
แต่ว่ายกขึ้นอยู่ตอนนี้ ไม่ไม่ไม่ ค่อยๆเดินมา
รถพี่เขายังร้อนอยู่เลย
อันนี้อะไรเนี่ยเอ่อวีโว
ล็อกโคอันนี้แบบขับสี่ป่ะบัง
ขับสี่ดิไม่สี่จะขึ้นมาได้ไงดูสภาพนี่เนี่ย
บังจะไปไหนอะ
บางจะเดินไปตรงหินนู่นมาเดินไปทางโน้นเดินไปทางแห้งนู่น ระวังลื่นนะเดินก้าวสั้น
ลื่นไปก็คือพายปั่นล้มไปด้วย
มาทางนี้นะตรงนี้ลื่น
ร้านอยู่นี่เหรอ
ใช่
มีน้ำโค้กขายไหม
ถ้าเป็นแก้วจะมีเป็นแบบนี้นะคะ
มีน้ำอัดลมใส่น้ำแข็งไหมคะ อ๋อเป๊ปซี่ใส่น้ำแข็งแก้วหนึ่งจ้ะ
อุ่นนะแค่สไตล์มันจะไกลแป๊บนึงนะคะกำลังยก
โอ้ใช่น้ำพริกนี่แหละ เดี๋ยวต้องซื้อกลับชอบ
ตั้งกล้องรอเลยดีกว่า จะได้หนึ่งคอนเทนต์
ถ้าพลาดสไลด์ไปนี่ไปเจอที่ปากทางแล้ว
กูไม่ลงไปรับมึงแน่นอนไหนๆมึงก็เลอะแล้วมึงก็ขึ้นมาเองแล้วกัน
หมายถึงพี่
หมายถึงเธอ
ถ้าเดินสไลด์ถ้าเดินสไลด์ลงไปนี่ไปหยุดปากทาง
เป็นอันนี้ใช่ไหมที่มันเป็น
ป่านสนใจเล่นสไลเดอร์ไหม
เอาโซ่ครอบล้อ
ป่านสนใจเล่นสไลเดอร์ไหม
ไม่เอา
<laughs>
เขาจะเบรกตูดเขาก็จะปัดอยู่
อ่านดิ ลาหูมา อ๋อ เท่าไหร่คะ กระปุกไหน
เด็กน้อยเป๊ปซี่ใส่น้ำแข็งแก้วหนึ่งลูก
กระปุกไหนหกสิบ
น้ำแข็งไม่มี
น้ำแข็งไม่มี
กระปุกเล็ก
เล็กเนี่ยใหญ่
น้ำแข็งรอก่อนเดี๋ยวจะ
โอเค
ตัวนี้เอาไว้ให้ชิม
น้อยอีกคนนึงอ๋อเหรอ
ใช่ใช่
ผู้ใหญ่อย่างเงี้ยเท่าไหร่มีไหม
กระปุกละร้อยห้าสิบแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูถามตัวเลข
อะไรเหรอ
โม่ไว้ค่ะแต่ว่า
เหมือนมีอะไรกัด
พี่อุ้มยุงมันเยอะนะพี่ต้องฉีดยามา
เอายากันยุงค่ะ
โอ้ฉีดไม่ได้เหม็น
อะไรเหรอ
กลับไปเถอะ โดนกัดไปเถอะ
ไอ้ไม่ใช่มะม่วง
พี่อุ้มซื้ออะไรคะ
ซื้อมะม่วงดองกับองุ่นดอง ไหนอะคาเฟ่
รองเท้าใครอะลูกรองเท้าป่าพ่อเหรอ
ด้านนั้นเป็นมาลำบาก
อ๋อ
ธุรกิจเครือไง ธุรกิจเครือ
เฮ้ย มีรถมา
เฮ้ยระวังเว้ยโอ้โหอันเนี้ยเขาอาจจะเสียหลักแพทมาหามึงได้นะมึงหลบหลบจากถนนกันนะ
อันนี้เขากลับใช่ปะ
มาลำบากมาลำบน มาทำไม
ไม่เขาไม่กลับหรอกนี่เขาน่าจะไปเซเว่นมั้ง
แวะไปเซเว่นกันเหรอพี่
เห็นมาบอกแล้วตอนลงอะมันตอนลงไม่ลำบากมาก
มา เสือกเสือกอะไรนะ เสือกเดิน
เสือกอยากจะเดิน
เสือกอยากจะเดินด้วยหมา
เนี่ยป่านป่านเนี่ยครับ
อ๋อ
ใช่
นี่ไง อ๋อ นั่นไงมันกันอยู่ ใช่ คนที่นี่เขาเก่งเนาะ
พี่ลองไหม
โอ้โอ้ ทุกคนบอกว่าอย่ากดดันพี่ อ๋อ นี่ไงเด็กเดิน เด็กบอกว่าไปเลยพี่ เดี๋ยวเดินตาม
ไม่เขาจอบไว้เดี๋ยวขากลับเขาจอบไปคนละอัน
วันแรกของเราก็เท่านี้แหละ ไว้เจอกันใหม่คลิป อี พี ถัดไปนะทุกคน